หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาใครเป็นแฟนท่าเรือก็น่าจะคุ้นชินว่าวิธีการที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันไม่ประสบความสำเร็จ
คุ้นชินนะ
สมัยก่อนจะรู้ดีว่าท่าเรือเนี่ยเล่นแบบปัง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 
ใช่
เดิน
มันเปลี่ยนไป
อ่า
ความเป็น aggressive มันหายไป ก็ปีนี้แหละก็ทำท่าจะเปลี่ยน แต่มันก็ยังพอมีกลิ่นไออยู่
เพิ่งจะคิดได้
อืม
กับการที่มันต้องมีหลังต่างชาติแล้วถ้าเรือเป็นอย่างนี้นะ20นาที
อืม
คุณไปดูได้เลยไม่เกิน20นาทีถ้ายิงเขาไม่ได้นะจบดี10นาทีอะที่ผมพากอะ แล้วอยู่ดีหลังจากนั้นมันเป็นอะไรพี่ทำไมมัน
เออ
เล่นคนละสไตล์กับ10นาทีแรกอะ
ถ้าจะแบบนั้นก็คือเล่นด้วยความจำ
อืม
สุดท้ายเล่นไปสักพักความชำนาญที่เคยเล่นกันมาสั่งสมกันมาหลายปี
อืม
เอากลับมาใช้เหมือนเดิม คือสรุปเนี่ยเกมเมื่อวานไม่มี ถ้ามีไฮมันตันซัวเรสนี่บอกเลยนะ
จบ
จบอ่ะลุ้นประตูได้ทุกนาที
การท่าเรือ FC กับลำพูนวอริเออร์ เสมอ 0-0
อันนี้ดู
ก็โอ้โห
โดยที่อย่างที่บอกไปสัปดาห์ก่อนพี่เจ มี story ไง
ใช่
พี่โอ่งไง
แล้วผมบอกแล้วว่าคู่นี้ผมบอกว่าลำพูนมีเซอร์ไพรส์ผมบอกไหม
เอออ่ะเสมอ 0-0 พี่ธงมันยังไงท่าเรือนี่ โอ้โหทำไมเล่นไปเล่นมาตัวผู้เล่นเสริมแบบ
พี่ธง
เพียบอ่ะ
ดี10นาทีอะที่ผมพากอะ แล้วอยู่ดีหลังจากนั้นมันเป็นอะไรพี่ทำไมมัน
เออ
เล่นคนละสไตล์กับ10นาทีแรกอะ
ถ้าจะแบบนั้นก็คือเล่นด้วยความจำ
อืม
สุดท้ายเล่นไปสักพักความชำนาญที่เคยเล่นกันมาสั่งสมกันมาหลายปี
อืม
เอากลับมาใช้เหมือนเดิม
อ๋อ
เอาง่ายๆเลยท่าเรือที่ดูเนี่ยก็ วัฒนธรรมการเล่นยังเป็นท่าเรืออยู่ใช้คำนี้ดีกว่าวัฒนธรรมการเล่นก็ยังเป็นท่าเรือ
ท่าเรือเว
เวอยู่
อืม
ถึงจะเป็นคูเปอร์แล้วก็ยังเป็นท่าเรือเวอยู่โอเคละมีผู้เล่นแนวรับที่ดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นใช่แต่วิธีการเล่นวิธีการบิวอัพวิธีการ
จ้ะ
ก็คือ ถ้าเอาไอ้โม่งมาใส่หัวก็คือท่าเรือเหมือนทุกชุดอะ
<laughs> โอเคเข้าใจแล้ว
เหมือนกัน
เออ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 
คือไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะแต่คือนี่คือวัฒนธรรมของการเล่นท่าเรือวิธีการก็จะเป็นแบบนี้ถึงเวลาจริงเข้าแดนสุดท้ายใจร้อน
อ่าอ่า
คือเหมือนกับ
ไปเร่งตัวเองเกิน
ก็จะไม่ได้ปรับเปลี่ยน วิธีการเล่นก็ยังเป็นท่าเรือเหมือนเดิม
อืมอืม เออ
ดีไม่ดีตัดสินใจกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
อืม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 อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะสำหรับท่าเรือนะก็ จริงๆไอตัวรุกอย่างแฮมิลตันซัวเรสที่ไม่มีชื่อเนี่ยมันส่งผลเยอะไหมพี่ธง
อ่ะ ใช่แต่
เพราะว่าเขา set up มาระบบเพื่อการนี้นะ
ถูก แต่วิธีการแบบนี้มีซัวเรสอ่ะ ก็สำเร็จได้
ใช่แต่ปัญหาคืออะไรป่ะ เซโกโซเรสอ่ะตอนอยู่ในกรอบอ่ะมันมีหลายจังหวะพี่ที่มันพักแล้วยิงได้
ใช่ใช่
อยู่ดีโซเรสก็อย่างที่พี่ธงบอกอ่ะวัฒนธรรมที่บอกอ่ะ
แฮมิลตัน พูดถึงแฮมิลตันป่ะ
ไม่หมายถึงว่ามันมีเซกิโอแทนไงแฮมิลตันไม่ได้เล่น
ไม่ใช่ ไอแฮมิลตันอ่ะไม่เล่นเพราะว่าโควิดไง
อ๋อโอเคอันนี้
อ่า
แต่คราวนี้พอเป็นโซเรสอ่ะประเด็นคือ
เมื่อกี้
อืม
โซเรสจอมาอยู่ในตัวบนอ่ะก็ได้แต่คราวนี้โซเรสก็เล่นเหมือนเดิมพอข้างบนไม่ได้บอลโซเรสก็ลงมาล้วง
ไม่ได้ ลงมา ยันเซนเตอร์เลย
อ่า
พอลงมาล้วงปุ๊บไอ้ต้นธีรศักดิ์อ่ะมันคือ
ก็ข้างบนก็หาย
เด็ก
กระดูกน้องมันต้องให้เวลา
ครับ
อืม
แล้วเก็บบอลข้างหน้าไม่ได้ โยนแล้วไง
ครับ
อืม
พอโยนใส่แล้วจะไปให้ใครเล่นอ่ะ
อ๋อถ้าพูดถึงว่าถ้ามีแฮมิลตันซัวเรส
โอ้โห จบ
จบอ่ะคือสรุปเนี่ยเกมเมื่อวานไม่มีถ้ามีแฮมิลตันซัวเรสนี่บอกเลยนะ ก็ มีโอกาสลุ้นประตูได้ทุกนาที
ใช่ครับ
ขอให้โค้ชแม่นๆ
เพราะว่าจริงๆแล้วเซโกโซเรสก็มีโอกาสนะในกรอบเขตโทษอ่ะพี่เจหลายลูกนะแต่เขาจบไม่ได้
ก็ใช่ไงแต่สุดท้ายคือ ถ้าคำมันท่านปักอย่างนั้นน่ะมันจะกดดันได้ดีไงแต่วันนี้พอ
เออ ใช่ใช่
drop ลงมาปุ๊บมันจบอะ drop ลงมาแล้วใครตามคุณอะคุณลงครึ่งหนามอะ
เหมือนที่พี่ธงบอกไง เล่นไปเล่นไปกลายเป็นความเคยชินก็ถอยมาเล่นที่ตัวเองชินไง
ใช่ใช่จะเป็นความเคยชินแต่ถ้ามีไฮ
ใช่ ใช่
เออ
เมนตันซูเรสอยู่ ถ้าเรือดีขึ้น
อืมอืม
ต้องยอมรับความจริงนะดีจริงๆซื้อมาตัวนี้ถูกตัว
อ่า
ถูกตัวเลย
เออเอออ่ะแล้วแนวรับเป็นไงพี่ธงแนวรับโอ
ครับ
โอเคแนวรับโอเคโอเคแนวรับดีก็เรื่องของวิธีการเล่นก็
เคไหมโอเคนะ โอเค
มันยังไม่ค่อยมีการ เปลี่ยนแปลงมากนัก
อืม
วัฒนธรรมการเล่นก็หลายๆปีที่ผ่านมาใครเป็นแฟนท่าเรือก็น่าจะคุ้นชิน
คุ้นชินนะอืม
ว่าวิธีการที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย มันไม่ประสบความสำเร็จ ก็ปีนี้แหละก็ทำท่าจะเปลี่ยน ก็ทำท่าจะเปลี่ยนแต่มันก็ยังพอมีกลิ่นไออยู่แต่ว่าโอเคนะมันมี
ก็ อืม
ตัวที่มาแก้ไข ในแต่ละแดนแดนหลังดีขึ้น
เออ
แดนหน้าดีขึ้น
จ้ะ
ก็เหลือแดนกลางนี่แหละแดนกลางที่แบบจะบริหารจัดการให้เป็นตามแทคติกของคูเปอร์ได้ขนาดไหน
อ่า อ่า
ถ้าในส่วนตัวในเรื่องแทคติกก็ ต้องปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการเล่น
อ่า
ในเรื่องของ ไฟ ใครเป็นแฟนท่าเรือสมัยก่อนจะรู้ดีว่าท่าเรือเนี่ยเล่นแบบปังปังปัง
ใช่
เดินเดิน
ปัง
ดุดันมาก
หน้าและคาดอะ
มาติดชึ่งติดชึ่งไม่ได้เดินหน้าข้ามมันติดชึ่งติดชึ่งสวยงามไม่ได้แต่ยุค
ใช่ใช่เออ
มันเปลี่ยนไป
อ่า
ความเป็น aggressive มันหายไป
อืมอืมอืม
มันก็เลย เป็นลักษณะแบบนี้
อ่าอันนี้มุมพี่ธงอ่ะพี่เจอ่ะมุมพี่
ใช่ใช่
ครับ
เจบ้าง
ก็สิ่งที่พี่ธงพูดเสริมต่อไปเลยว่าเรายังไม่เห็นในยุคของสกอตต์คูเปอร์
อืม
โดยรวมก็คือว่า ต่างชาติอย่างที่เข้ามาครับมันตรงจุดมากๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเพิ่งจะคิดได้
อืม
อืม
กับการที่มันต้องมีหลังต่างชาติมาตั้ง 2-3 ฤดูกาลแล้วก็เพิ่งจะมีแต่มีรอบนี้มาก็อัดมาซะโอ้โหเต็มพิกัดเลยนะครับแล้วก็กองหน้าที่มันควรต้องมีแบบดีๆเนี่ยจริงๆมันก็หลายฤดูกาลแล้วแต่ผมไม่รู้ว่า
อืม อืม
ใช่
ทำไมมันถึงไม่ปังบูนิย่าคุณเอาไปเฮเบตี้คุณเอาไป
ดีมากเลยนะแต่ละตัวเออ
จอห์นบาโจคุณเอาไป
บาโจอีกอดิศักดิ์ไกรสอนอีก
อันเนี้ย ตอบโจทย์แน่นอนตรงที่ว่า แฮมิลตันโซเรสกับสกอตต์คูเปอร์เนี่ยฟุตบอลสไตล์พวก direct อะไรเงี้ย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
น่าใกล้เคียงแต่สิ่งที่ผมบอกเลยว่าความดุดันของท่าเรือธรรมชาติฟุตบอลเขา
อืม
จะเล่น direct อะไรผมไม่สนนะแต่ผมว่าสิ่งที่มันขาดอะไรไปที่พี่ธงบอกเนี่ยมันคือความ aggressive คือความก้าวร้าวความดุดัน
ใช่ก้าวร้าว
ความดุดัน
ในเกม ซึ่งวันนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยแหละ มันมีแค่10นาทีแล้วท่าเรือเป็นอย่างนี้นะ20นาที
อืม
คุณไปดูได้เลยไม่เกิน20นาทีถ้ายิงเขาไม่ได้นะจบ
กลับไปเป็นความเคยชินเหมือนเดิม
เนี่ย แล้วเมื่อ
ใช่ความเคยชิน
วานคือไม่เกิน 10นาทีเอาว่าสกอตผมว่าเขาเห็นแล้วเขาต้องไปแก้มาทำยังไงก็ได้ให้มันแบบให้ได้เหมือน10นาทีอ่ะ
อืมอืม อืม เออ
แล้วรับรองจะดีขึ้นเพราะตอนนี้เช็คเกมรับมันโอเคแต่กองหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าผมเห็นด้วยพี่ธงมากเลย
ให้มันได้นานกว่านั้นอ่ะ อืมอืม
ถ้ามีแฮมิลตันดีแต่ถ้าแฮมิลตันมาเล่นไม่ทุกนัดเนี่ย
ใช่ใช่
ปัญหาเกิดเหมือนกัน
ถ้ามีไฮเมนตันนี่ไฮเมนตันนี่น่ากลัวนะถ้าเรือชุดเนี้ย
เออ
แล้วก็กลางรับพอปกติมีโกซุนกีกับศิวกรจากขุปศาสตร์โอเคมันมีกลางรับ2เนี่ยพอมันเปลี่ยนวิธีการนี้เป็นกลางรับ1เนี่ย
จ้ะ
อืม
อืม
เอาตั้มขึ้นมาเนี่ยยังไม่อยู่นะเมื่อวานเนี่ยกลายเป็นเนเกบ้าต้องถอยลงมาช่วยชนเกมรับซึ่งเนเกบ้าเนี่ยต้องเล่นรุกไม่งั้นเสียของครับเพราะผมดูเคลีกมาผมเห็นเขาเล่นแล้วผมว่าไอ้ตัวเนี้ยดี
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม อืม อืม
อันนี้สำคัญมากต้องแก้นี้ได้แล้วก็ลุ้นให้วิลเลียมบาเดอร์เคอร์กลับมาถ้าบาเดอร์เคอร์กลับมาปุ๊บตรงกลางรับเนี่ยดีแต่ไม่รู้เขาใช้เปล่าไม่รู้นะแล้วก็กองหลังถ้ามีตัวไทยเอเลียสหายหรือกล้าใช้ใครไปหน่อย
เออ อ่า ก็จะแน่นขึ้น อืมอืม อ่า
ใส่ปั๊บเนี่ยมันจะถอดตัวหนึ่งออกได้เนี่ยเกมมันจะยืดหยุ่นเพราะตอนเนี้ยเมื่อวานแฮมิลตันติดโควิดไง
อืม อืม
มันก็เลยกลายว่า choice คือมันอัดหลังได้อีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเกิดแฮมิลตันมา
อ่า ใช่
เออ
แอร์ตอนต้องออก
ต้องถอดออกต้อง
เออใช่
แอร์ตอนต้องออกเพราะมันมีเนเกบ้ามันมี
ถอดออกตัวหนึ่ง
เออใช่
เซร์คิโอโซเรส
อืม
เออ
หรือคุณจะเล่นกลางรุกตัวเดียวคุณต้องเลือกระหว่างโซเรสกับเนเกบ้าแต่
เออ
ใช่
อืม
ผมว่าวานกลางรุกคู่อ่ะมันเป็นมิติใหม่ที่ท่าเรือไม่เคยมี
อืมปกติเขาเป็นกลางคู่ไงแล้วเป็นตัวรุกตัวเดียว
เขาเป็นรับคู่แล้วไปรับรุกตัวเดียวอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นไปได้เอาเบนมาก็อาจจะไว้สลับตรงนี้
เพราะเมื่อวานเขาเอาเนเกบ้าแล้วเอาเบนลงมา
อ่า อาจจะแบบนั้นอาจจะแบบนั้น
แต่ของเบนเนี่ยบอกเลยว่าเราเห็นแล้วนะ
อืม
เราเชียร์เขาเราเห็นแล้วว่าในทีมชาติโอเคแต่กระดูกในเกมฟุตบอลสนามใหญ่ถ้าเบนเดวิสยังเลี้ยงแบบนี้ผมบอกเลยอยู่ไม่กี่เกมเตะขาลากเลยนะเมื่อวานโดนอ่ะแล้วก็
อืม ใช่ เออ
ฟิตเนสเขาคือบอลซ้อมพอมาแข่งเนี่ย
มันคนละแบบ
มันชัดเจนแล้วว่าปริมาณของความเข้มข้นในเกมไทยลีกมันก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่
มีช็อตที่เบนจับเข่าไปดอกหนึ่งกับการ sprint ก็ไม่ธรรมดานะไทยลีกเรา
เออ
อืมอืม
อ่ะผมบอกว่าให้เวลาเบนในการปรับ
เออเออ
ครับ
ตัวหน่อย
อ่า โอเคนั่นก็เป็นมุมพี่ธงกับมุมพี่เจส่วนมุมเจสั้นๆง่ายๆคือเขาเปลี่ยนแปลงเยอะไป
อืม
คือมันก็ไปแบบเหนือชั้นแล้วไงคือพูด
ใช่ใช่
เขาพูดหมดแล้วนะเขาพูด
ให้มันแบบ
ก็
หมดแล้วเออ
พูดกันไปหมดแล้วอะจะพูดอะไรอะ
อืม
เอาต่างๆเลยเอาแบบให้ต่างจากผมกับพี่ธงอ่ะได้ไหมทำได้ไหม
ฮะ
ทำได้ไหม
ก็เกมลุกง่ะมันไม่ลงตัวเข้าใจไหม ต่างยังนี่ต่างยัง
ไม่แล้วคิดว่าเขาอยากได้ไหมไอ้ความต่างเนี้ย
มันแตกต่างมากเลยมันผิดเพศเลยผิดไปเลยอะ
เอาก็มันเอามันแตกต่างไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่เจว่าส่วนตัวเจว่าทีมอะไรก็ตามฟุตบอลลีกไหนก็ตามในโลกอะเปลี่ยนแปลงเยอะกว่ามันจะลงตัวมันนาน
แน่นอนชัวร์
ใช่
คอยดูนะ
และเขา pre-season ช้าใช่
คอยดูเลยไปดูเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยมียกตัวอย่างพรีเมียร์ลีกแล้วกันนอตติงแฮมฟอเรสต์เสริม13คนอ่ะ มันมีเห็นผลนะช่วงดีมันจะดีแต่ช่วงที่แย่เดี๋ยวมันจะเห็นเหมือนกันการท่าเรือหรือแม้แต่หลายๆทีมที่เปลี่ยนเยอะเกินอ่ะกว่ามันจะลงตัวแล้วพอมันลงตัวปั๊บเดี๋ยวปิดเล็กแล้วไปเริ่มเล็กสองเปลี่ยนอีกก็วุ่นวายกันอีกประมาณนี้พี่ในมุมเจ๊นะสั้นๆประมาณนี้พี่
ครับครับ